วันนี้นะคะออยจะพาทุกคนนะคะ มาดูรถยุโรปค่ะ ราคาไม่เกินหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทจะมีรถอะไรบ้าง และฐานเงินเดือนเนี่ยต้องอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยวันนี้เนี่ยเรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้เลยค่ะ ไปคันแรกนะคะก็จะเป็น Benz เอ หนึ่งแปดศูนย์ Style ค่ะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทสำหรับฐานเงินเดือนคันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท ก็สามารถออกรถเจ้า Benz เอ หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้ได้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ซี หนึ่งแปดศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี ค่ะ ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ราคาคันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับฐานเงินเดือนคันนี้เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทนะคะ Mercedes-Benz ซี แอล เอ Urban นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะฐานเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาท และคันสุดท้ายนะคะ ก็เป็น Mini Cooper D ค่ะ เป็นโฉม เอฟ ห้าสิบหก นะคะ ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทค่ะ และฐานเงินเดือนที่จะออกรถคันนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับใครเนี่ยหารถมินิคูเปอร์น่ารักน่ารักเนี่ยคันนี้ก็เรียกว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ และสำหรับคนที่มีประวัติผ่อนสินเชื่อดีนะคะ ทางไฟแนนซ์เนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขพิเศษให้กับคุณลูกค้าค่ะสำหรับเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามทางเต็นท์รถคุณหญิงได้เลยค่ะ และในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นเพียงแค่รถบางส่วนของเต็นท์รถคุณหญิงค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ หารถรุ่นอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เต็นท์รถคุณหญิงมีรถมากมายเตรียมพร้อมให้คุณลูกค้าเสมอค่ะยังไงวันนี้ออยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย